นี้ครับผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ครับที่จะทำให้ทุกคนนั้น อยากที่จะลุกออกจากบ้านครับแล้วไปเที่ยวด้วยกันไม่ต้องเที่ยวไกลครับเที่ยวเมืองไทยเนี่ยแหละครับรับรองว่ามีสิ่งต่างๆมากมายที่รอคุณอยู่รวมถึงครับในซีรีส์ชุดนี้เนี่ยคุณจะได้มีโอกาสได้เห็นมุมมองการท่องเที่ยวในแบบฉบับของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับและแน่นอนครับกับซีรีส์นี้ครับ Journey the Series ครับ
วันนี้นะครับเป็นการเปิดตัว Journey the Series นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราร่วมกับทาง ทีวีไอวีสี่ช่อง สามนะครับแล้วก็ทาง จี เอ็ม จี Group นะครับในการที่จะเป็น เอ่อเรียลิตี้นะครับละครกึ่งเรียลิตี้แล้วก็เป็นซีรีส์ท่องเที่ยวด้วยครั้งแรกนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากช่อง สาม อย่างดีในการที่จะให้อากาศเวลาออกอากาศเนี่ยทั้งปีเลยนะครับเวลาประมาณ ทุกวันทุกวันพฤหัสนะครับห้าทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับที่จะให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยดารานะครับในทั้งห้าภาคนะครับสี่ซีซั่นของททท.ในการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็หวังว่าหลังจากที่ออกอากาศรายการ Journey the Series ไปแล้วก็จะเกิดพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวตามดารานะครับไปนะครับซึ่งก็จะทำให้เป้าหมายของการเติบโตการเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีนี้ครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยได้ติดตาม Journey the Series กันนะครับทางทีวีช่อง สาม วันพฤหัสบดีนี้จะออกอากาศเป็นครั้งแรกวันที่เจ็ดนะครับกรกฎาคมตั้งแต่ห้าทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นรายการนะคะที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ แต่ละภาคของประเทศไทยค่ะ
อ่าโอเค
ก็จะมีนักแสดงนำของแต่ละภาคเนี่ยจะเป็นสามท่านค่ะ
อ่า ก็ชื่อรายการว่าเอ่อ
ค่ะ
Journey the Series นะครับก็
เจอร์นี่ เดอะซีรีส์ค่ะ
คือพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะไปเที่ยวเที่ยวทั้งหมดทั้งสี่ภาคนะครับในประเทศไทยซึ่งแต่แต่ละสถานที่ที่ไปบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าพวกเราจะไปเนี่ยในแต่ละภาคเราจะไปเจาะสถานที่ที่ unseen ในแต่ละแต่ละภาคจริงๆผ่านความสนุกสนานของพวกเราเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับผม
เตรียมตัวว่ายังไงบ้างเขาชวนยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็เป็นเป็นรายการท่องเที่ยวที่ผมคิดว่าเอ่อน่าจะมีอะไรสนุกสนุกนะฮะแล้วคือเอ่อทุกๆการท่องเที่ยวก็จะเล่าผ่าน ด้วยพวกเราทั้งสามคนแล้วก็แต่ละภาคไปผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นครับก็กะว่า น่าจะไปเจอที่ที่ unseen หลาย ๆ อย่างในภาคอีสาน ซึ่งเราเองบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางที่เรารู้จักหรือเปล่าครับผม
ก็เป็นจังหวัดที่ในภาคอีสานสมมติแบบหลาย ๆ ภาคก็คือไปจังหวัดที่มีที่เที่ยวแบบเด่น ๆ แล้วก็มีสถานที่ที่แบบคนยังไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีที่ภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ถ่ายจบแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะต่อด้วยภาคอีสาน
ใช่
ค่ะ
จริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนการแบบเปิดให้คนไทยอะค่ะได้เห็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยยังมีอีกหลายที่มากๆที่เรายังไม่เคยไป แล้วก็ยังไม่เคยเห็น เราก็จะนำมาเสนอผ่านรูปแบบของรายการที่พวกเราแบบนำแสดงนะคะ
ครับผม
แล้วแต่ละภาคก็จะมีคนสวยคนหล่อแล้วก็มีคนบ้าด้วยนะคะ
ครับ
เป็นคนตลกค่ะคุณ
คือ
ตลกใช้คำว่าตลก
ก็ต้องคล้ายๆกันครับ
ไปค่ะ ใช่
แต่ว่าแต่ว่าของภาคผมภาคอีสานนี่ทั้งสวยทั้งบ้าอยู่ในคนเดียวกัน
ไม่จริงค่ะคุณเกรท วรินทรค่ะ
มีแซวกันด้วย
แต่ละจังหวัดเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าบางที่อาจจะเป็นที่ที่ดังอยู่แล้วแต่ว่าเออโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะไปในที่ที่
ครับ
unseen ซึ่งก็ดีมากเพราะว่าเหมือนจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยด้วยทำให้คนไทยเนี่ยที่ได้ดูรายการนี้ก็จะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีที่ที่ unseen น่าไปอยู่เยอะมาก
อ่าที่ไหนที่ยังอยากไปที่สุดที่ภาคเหนือ
โอ้ยจริงๆ ผมว่าภาคเหนือเนี่ยมีมีหลาย ๆ ที่ที่ที่ unseen มาก ๆ เลยเอ่อเช่นลำปางนี้ผมก็ไม่เคยไปหรือว่าหรือว่าแบบเอ่อขึ้นไปบนดอยอะไรเงี้ยฮะคิดคิดว่าเราน่าจะได้ได้ภาพที่สวยงาม แล้วก็เอ่อความรู้สึกที่ถ่ายทอดความสวยงามของธรรมชาติให้คนดูได้ดู
อ๋อ
ตอนแรกถามท็อปว่าเฮ้ยท็อปเรามากันสองคนเว้ย
ว่า เออ
เราจะพูดอะไรดี
นั่นสินั่นสิ
ท็อปบอกว่าเฮ้ยพี่แต่รายการนี้เขาก็ให้เราเป็นตัวเองใช่หรอสบายๆแบบเป็นเพื่อนกัน
เออ อ่ะ
หนูคิดในใจแบบ หนูไม่คิดจะเป็นเพื่อนกับท็อปเลยนะคือหนูอยากจะเป็นเมียท็อป
ทำไมอะ โอ้
มากกว่า
แดนครับ อันนี้บนเวทีเลยนะครับ
ค่ะ
สื่อเต็มเลยนะครับนะฮะ
และหนูคิดว่าพี่นุ้ยก็คิดเช่นเดียวกับหนู
จริงเหรอ
ใช่
เออเดี๋ยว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 ผมลืมไปขอโทษนะฮะ เราเห็นท็อปเล่นมาบทบาทล่าสุด เขาโชว์ซิกแพคทั้งเรื่อง นี่คุณจัดไปภาคเหนือแล้วครับ ใส่เสื้อผ้าหนาวเลยนะ
ไม่ต้องท็อปทนได้
อ่าอ่า
เชื่อว่าท็อปทนได้ค่ะ
อ่ะผม
อ่าติช่าภาคกลางค่ะเล่นกับพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะ ก็แพ็คแพ็คกระเป๋าดีๆค่ะ เพราะตัวเชเองก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยนาน เลยรู้จักแต่แหล่งที่ที่เป็นที่นิยม ก็เลยไม่ได้ไปทุกๆภาคทุกๆทุกๆจังหวัดก็เลย เราก็ลองไปเที่ยวที่ประเทศ
แนะนำแนะนำ
ภาคกลาง
กินกันแดดกินกันแดด
กินกำแดดเยอะ
ก็สนุกสนานดีครับ ได้ความรู้ต่างๆ ได้รู้ที่ท่องเที่ยว unseen แล้วก็ได้รู้จักอาหารในพื้นที่ แล้วก็ได้รู้จักอ่าคนในชุมชนด้วยครับว่าเขาคิดกันยังไง อยู่กันยังไง เป็นอยู่กันยังไง อยู่ด้วยความแบบให้ใจซึ่งกันและกันครับซึ่งมันหาดูได้ยากมากเลยสมัยนี้ที่อยากให้คนไทยทุกคนได้ดูกันครับว่ามันเป็นยังไง
อ่าฮะ ครับผม
คือไม่เหมือนรายการท่องเที่ยวทั่วไปใช่ไหมหลังจากนี้
ใช่ครับมันเป็นละคร มันเป็นละครที่แบบมีเนื้อเรื่องด้วยครับ ส่วนเรื่องของผมเนี่ยกึ่งกึ่งเรียลิตี้ด้วยใช่ครับ มีครับส่วนของผมก็จะเป็นภารกิจที่แบบต้องให้แนททำวิทยานิพนธ์สำเร็จครับ
อ่า
อ่าพาแนทเที่ยวโดยเราพาเที่ยวครับคือเขาได้ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับภาคใต้เราก็พาเขาพาเที่ยว ครับ
สนุกครับสนุกใช่
สนุกค่ะสนุกสนุกแล้วก็ ได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปค่ะแล้วก็คิดว่าพวกเราอาจจะเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ไปเลยด้วยซ้ำค่ะ
เออผมว่าจริงๆคือไม่ไม่ต้องในตัวของคนของคนที่ได้ดูซีรีส์นี้ครับคนที่เล่นเองบางทีไปเจอเองก็ยังตกใจเอง บางวัดที่อยู่ในถ้ำแบบถูกทิ้งมานานเลยครับเราเข้าไปดูเป็น unseen จริงบางที่ก็ หนึ่งวัน มีแค่ยี่สิบนาทีแล้วต้องตั้งกล้องถ่ายทุกอย่างภายในตอนนั้นอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเร็วมากแล้วก็ เราเราคิดว่าเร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 าเดินทางเราเรา give ไปค่อนข้างมากนะแต่จริงๆคือพอเรา take กลับมามันได้มากกว่านั้น
Unseen เนี่ย ไปแล้วไม่ได้มาก็มีเพราะว่าหนึ่งปีมีแค่ยี่สิบนาทีก็มีครับที่แสงถ้ำที่เป็นแสงแสงลอดออกมา
ใช่ใช่ครับมีแป๊บเดียวเองครับ
หนึ่งหนึ่งวัน
ถ้ำภูผาเพชร
ใช่ภูผาเพชรยี่สิบนาทีครับ แล้วก็ไม่ได้มีทุกวัน
ผมเชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วอาจจะงงเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนยังไงไปดูครับต้องลองไปดูเอาง่ายๆแล้วกันสุดท้ายแล้วที่เราเห็นทั้งหมดมาคุ้มค่าไหมที่เราได้ไป
คุ้มมากครับคุ้มมากคุ้มมากในชีวิตหนึ่งได้มาท่องเที่ยวภาคใต้ได้แบบเยอะขนาดนี้แล้วไปในที่ที่คนไม่ค่อยได้ไปเป็นที่ที่สวยงามและ unseen มากๆ
เราทำเพื่อช่อง สามทุกๆคนครับ
เยี่ยม
นอกจากเต้ยจะดังขึ้นแล้วนมเต้ยยังใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
อยากสัมผัสเหรอครับ
คือดันดันแขนมาหนักมาก
ไงก็ฝากด้วยนะครับ Journey The Series นะครับคนที่เกี่ยวกับการอยากชื่นชอบในการท่องเที่ยวครับไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงอยากรู้ว่า unseen จริงๆเป็นยังไงครับฝากติดตามรายการนี้ด้วยครับ Journey The Series ครับทางช่อง สาม ครับหลังข่าวสามมิติครับ
ไปดูของแปลกๆนอนดูดาวนอนเตียงพุ่งตระเวนไปทางโน้นตระเวนไปทางนั้นชีวิตนี้ฉันสุขสันต์ไปเที่ยวด้วยกันในเมืองไทย อยู่ที่ไหน ก็อุ่นใจ หลับสบายในเมืองไทยแห่งนี้ มีรอยยิ้ม ที่อุ่นใจและแสนดี เรารักเมืองไทยรักบ้านเรา